สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุภูสุคนมามื้อนี้
สำบายดี
มากินข้าวนำกันเด้อมากับ
บาโบ
ลูกพี่กับบ่าวโบ
บาโบโซล่าเสียงแค่ล่าพี่น้อง
อ่า มากินนำกันพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านเขาเตรียมไอ้ต้มขาหมูมาพี่น้องเอ้ย
แต่ให้กินแล้วมื้อนี้ ต้มขาหมู
แม่นต้มขาหมูนี่ เพิ่นหัวหน้าเพิ่นต้มมากับมือพี่น้อง
ต้มขาหมู
แม่น
กินกับข้าวเหนียวนี่นะ
แม่นนี่แหละมาแซ่บๆกันพี่น้องบ่เว้าหลายยายหางพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ บ่าวทอง เอาลองกินเบิ่งดูเดี๋ยว
หิวแล้วหิวแล้ว
ใช้จกข้าวก่อนเนี่ย
นะ จกข้าวแบ่งกันพี่น้อง
เดี๋ยวข่อย ยืดมือไปซกต่อตากันนี่บ่ได้กินได้มื้อนี้
เอออ่ะ
ข้าวเหนียวติ
แม่นมีแค่อย่างเดียวพี่น้องนี่ครับแจ่วนี่ แจ่วพริกป่น
จะพริกป่น
ใส่ปลาแดกจักหน่อยพอได้จ้ำพี่น้อง มันสิอาจสิบ่เห็นเด้อมันอยู่ข้างล่าง อยู่ทางลุ่ม
โอ้
มาแซ่บๆกันพี่น้อง
ต้มหมู
กินเพื่ออยู่
กับข้าวเหนียวนี่นะ
อันนี้เป็นไอ้ใบมะขามในจานเขาเอาน้ำต้มใส่
เอาติ มันสิเข้ากันหมดเลย
มัน ลองเบิ่งก่อน
เอาลองเบิ่งมื้อเจ้า
มาแซ่บๆพี่น้อง วอลายยายหางหิวแล้ว มีหยังก็ ฝากเลยเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อกดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำเด้อมาแซ่บๆกินมาอยู่
ลองดู ต้มหมูอิหยังเลย ยังมีแต่ขามัน
ต้มขาหมู ขาหมูเนี่ย
โอ้ เจ้าก็สร้างกินเนาะ
มาเอา
ข้าวเหนียวกับ
ลุยเลย
หมูอิหยังเนี่ย
ก็หมูที่เขาขายนี่แหละ
ซื้อมาต้มเองบ่
แมนซื้อมา
มันก็จะเป็นสีเน่าๆจักหน่อย เหมือนหมูเน่าว่ะ
มันนาง บ่ว่าได้
เอาจากชิมเบิ่งดูก่อนบ่กล้าชิม
บ่ทันได้กินนี่วันหมูเน่านี่แหละ
จะละ
เออ
ลองชิมเบิ่งก่อน
เออ
ว่า
ต้องกินก่อน
เอา
อ่ะ
แซ่บบ่ เน่าบ่
มันก็แซ่บมันแล้ว
เอาเน่าก็เน่าซั่นหมูเน่ามื้อนี้กินหมูเน่า
เน่าก็เน่ามา กินหมูเน่าซะ
โอ้
เอาไหม
เป็นหยังคือต้องกินกับข้าวเหนียวอะข้าวเจ้าบ่ได้บ่
มันก็ได้อยู่แต่ว่า ก่อนนี้มักข้าวเหนียว
นี่เด้อ
โอ้จำ
นี่เด้อทุกท่านไว้ก็จำเอาแต่ว่าข้าวเหนียวสิให้ตักคือบวงมันก็สิ หัวก้นหัวแอวตัว
นี่แจ่ว แจ่วปลาแดก บ่มีผักกับพี่น้อง หลังจากที่ว่าหายหน้าหายตาไปโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอาทิตย์เนาะจำเนาะ
ไปไหน
ไปต่างประเทศพี่น้อง
โอ้โหไปต่างประเทศ ว่ามันอยากไปนำแท้
กับบาโบ ไปเวียงจันทน์มาพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายๆซะเฮาไปเสียไอ้ภาษี
ไปเสียภาษีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปกับบ่าวทอง บ่าวทองได้หยังมาฝากมาตอน FC ล่ะ
มันบ่ได้มีบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่หัวใจนี่แหละ บ่ได้มีหยัง ว่าฝาไปฝามา
เดี๋ยว มันก็นัวแท้
นัวย้อนแป้งนัวพี่น้อง
มา
ย้อนปลาแดกแป้งนัว
มันนัวย้อนซี้นหมูบ่
ย้อนปลาแดกแป้งนัว
โอ้บ่าวทอง เบิ่งเอาพี่น้องตอน
ตอนใหญ่เลยพี่น้อง
ต้มหมู ต้ม ส้มบ่
ขาหมู
ต้
ต้มใบมะขาม
มใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน
กินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ๋ยคักบ่ บ่าวทองนี่ขาหมูกินกับข้าวเหนียว ผู้ใดเคยเฮ็ดผู้ใดพาเจ้าเฮ็ดอ้าย
กะ มึงไปเหรอ ที่ยามนั้นนี่กะต้มนะ ยามที่แซ่บเฮ็ดเอาพี่น้อย
อยากแนวไหนก็กินแนวนั้นมาซะเนาะ
แม่นแม่นมา
โอ้
ยามที่แซ่บก็เฮ็ดเอาบ่มีสูตรดอก
แซ่บบ่
แซ่บ
เบิ่ง ตัวข่อยบ่จัก
มันต้องลอง ลองเบิ่งจะว่าหมูเน่าอะบ่ได้เน่าเลยนะ
ไป
บ่ได้เน่าเลยนะ
มันคือสิเป็นสีเนาๆจักหน่อย
มันสุกก็เป็นอันนี้แหละ
โอ้ยว่าสิมากินข้าวนำบ่าวทองแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ต้มหมูกับข้าวเหนียว ซดน้ำ ซ้ำพอดอกเงิน9,000เราเหลือเงินเดือนเรา นี่แหละเรากินจังซี่ละ
กินง่ายๆพี่น้อง
เอ้าจำเจียวก็คือนัวๆ
เนี่ยนี่หัวขา กูหนามันทุบใส่เลย
โอ้
บ่ได้หั่นนี่พี่น้อง
ต้มหมูกินกับข้าวเหนียว คักบ่
ไปอยู่เวียงจันทน์2 คืนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด ไปทางใดก็ย้านเพราะว่าเขาบอกว่า ย้านติดโควิด ถ้าติดโควิดเขาจะบ่ให้มาเขาว่า กักตัวบ่ไปทางใดหรอก นอนได้ในห้อง กันว่าไปซื้อกับข้าวพากันไปหลงทางพี่น้องย่างจนเมื่อย <laughs> ครับบ่
เจ้าเว้าเขาสิเชื่อเจ้าจะบ่อาย
เอ้าอีหลีตัว
เจ้าสิบอกข่อยว่า เจ้าบ่แม่นคนเวียงจันทน์
บ่
เจ้าเป็นคนต่างแขวงอีกแขวงหนึ่ง
แม่นแม่น
ห่างจากตัวเวียงจันทน์กันหลายกิโล
ก็เป็นพัน
อู้
700-800 โลพุ่นล่ะ
ปานนั้นผมบ่อ้าย
แม่นแม่น
แต่ว่า
กิโลเป็นคืนพุ่นแหล้ว
เนี่ยบางคนก็บ่เชื่อพี่น้องเลยว่า เอ้าจะไปเมืองเวียงจันทน์ ก็เป็นเมืองลาวจะเป็นคนลาวคือสิหลงทาง
บ่แตกต่างกันกับว่าไอ้ อยู่อุดรหนองคายมากรุงเทพเนี่ยบ่แตกต่างกันก็คล้ายๆกันเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าอยู่อุดรหนองคาย มันก็ตามปกติเห็นมั้ย เราเคยอยู่หันเราก็ชินอยู่หัน บัดนี้เราเข้ามากรุงเทพเขาก็หลงก็ลืมคือกันเนี่ยเพราะเส้นทางมันสิหลาย เปรียบเทียบ
นี่แหละ บางคนก็ว่าสิบ่าวทองนะ แกล้งเสแสร้ง
บ่ได้แกล้งนะอีหลีเด้อนี่
ไปหลงเมืองลาวคนลาวไปหลงเมืองลาวลาวเที่ยวลาว
เคยอยู่แต่เมืองน้อยๆเนาะ ก็มาอยู่ในเมืองใหญ่ๆ มันก็หลงคือว่านะ ตึกสูง
ออกมาแล้วก็เบิ่งแนวกับข้าวก่อน คือเผ็ดแท้อ้าย เบิ่งคือจั่งหมูเน่าแต่ก็บ่เน่าพี่น้องเอ้ย เอ้า
แซ่บอยู่
ยอมกิน
เบิ่งสีสันมันแซ่บอยู่บ่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่
เป็นตาบ่แซ่บนะ
เออ มันสุกแล้วก็แบบสีจืดๆเนาะ มันสีมันบ่สดใส
เป็นตาสีบ่แซ่บ
บัดกินก็พอได้อยู่
ข้อดีของการกินข้าวเหนียวคือยังไง
มันอยู่ดน
หนึ่ง สอง
สอง มันอิ่ม
สาม
ท้อง
สาม สาม สามเป็นหยัง
บ่หวานกินง่ายข้าวเหนียว
เอาสักง่าย สี่
สี่ แล้วก็ประหยัดแนวกินแนวอยาก
โอ้ นี่แหละที่ข้อยถูกใจหลาย ข้อสี่
แม่นบ่
กินข้าวเหนียวมันประหยัดแนวกิน เอา
กินข้าวเจ้านี่เปลืองกับ
ส่ำนี้ก็แล้วคาบหนึ่ง
กินข้าวเหนียวจ้ำนั่นจ้ำนี่ก็ได้เลย ข้าวเจ้ามันจ้ำบ่ได้เลยพี่น้อง ต้องตักเอา มันสิเปลือง
ว่าแต่หมูบ่าวทองหมูเน่า
เอ๋ แซ่บเสยว่าติ
คักอยู่อ้าย
ว่าแต่เฮ็ดหมูเน่า เฮ็ดของกินเน่ามา โอ้ย เทื่อหน้าจะบ่เฮ็ดให้กินเด้
โอ้ ไอ้บางซั่นเด้
อ๋อ กินไป
บอกว่าหมูเน่าเครียดบ่เนี่ย
หัวเครียดตั๊ว
โอ้ มันก็คือจักหน่อยเนี่ย อ้ายเอ้ย ก็เลยบอกว่าตามความเป็นจริงนะ มันคือสิเน่า
ๆ อุตส่าห์เฮ็ดมาให้กิน ห่วย
ไปขอเขามาบ่ หรือว่าจั่งใด
บ่แล้ว ก็ซื้อหั้นแหละ เขาแบบว่ารถเขามาขาย
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น่าจะหลายสิบบาทอยู่
โอ้
เพราะว่าน่าจะ 70-80 บาทนี่นะมั้ง
เนี่ยเขาให้ซื่อๆหรือว่า
บ่แหละ
โอ้
ซื้อเขา
ได้กินนำนี่สิมาตีพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อหน้าสิบ่ได้กินนำลาวแล้ว
อ่ะ เอาข้าวเหนียวตอน
มาตอน
แม่บ้านเพิ่นเตรียมมาหน่อยพี่น้อง
บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย เรื่องความนัวนี่นัวนัว จักเป็นนัวอีหยัง
นัวอีหยังกับพิลึกพิโล
เอ้า
ประชดบ่ได้นี่
มันนัว
นัวติ
นัวแซ่บนะพี่น้องเอ้ย นัวแซ่บนัวหลาย เบิ่ง ข้อยเบิ่งตอนนี้ก็ได้
เอา
อันนี้ขาหมูเด้อ
ขาหมู
บ่าวทองลาวก็ไปซื้อมาแล้วก็มาตัดเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็มาต้มบัดนี้อ้าย ต้มใส่อีหยังแน่ล่ะนี่ ที่ข้อยเห็นนี่ ใบมะขามหลักๆ นี่
ใบมะขามแล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะกรูด
มะกรูด
ข่า
ข่า
ตะไคร้ แค่นี้แหละ
อันนี้เด้อพี่น้อง หนังหมู
ต้มแบบปกติอะ ต้มโดนจักหน่อยให้มันเปื่อย
แจ่วซื่อๆ ก็นัววันนี้แหม แจ่วบักพริกป่นน่ะนะ ใส่กับอิหยังเนี่ย
ปลาแดก
ก็ยังนัว โอ้ย เอา
แจ่วปลาแดกซื่อๆ เลยนะ
จะมีเคล็ดลับอีหยังในการเฮ็ดให้มันนัว
บ่ได้มีเคล็ดลับอีหยัง
โอ้ย บอกแหน่
บ่มีเคล็ดลับอีหยัง นึกตัวใดนึกว่ามันสิแซ่บก็ใส่ไปโลด
นะ
บ่ได้อิหยังมาไปครับ ไอ้โชเฟอร์รถก็หายเลยอยู่ พากันแล่นว่าซั่น ก็ถือลูกโคม เครื่องกรองบ่ได้เอา ถิ่มไว้ในรถ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะ สองอ้ายน้องก็สิขอเพียงแต่เท่านี้แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เอา เมนูแซ่บหลายนัวหลายไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ